อิสระในเรื่องของความสุขในตัวเองอ่ะ คุณจะเป็นคนที่แสวงหาความสุขในตัวเองได้ แล้วหลังจากนั้นจะมีคนมาหยิบยื่นความสัมพันธ์ดีๆให้คุณ อาจจะเป็นกัลยาณมิตร อาจจะเป็นคนรัก เพราะฉะนั้นลาภลอยที่จะเกิดขึ้นอาจจะมาจาก คนอื่นด้วยเช่นเดียวกันนะ ซึ่งมาจากพลังงานของคุณที่มันดีแล้วอ่ะ อันเนี้ยจะเป็นเห็นไหมคะ มีคนมาหยิบยื่น อันนี้เหมือนเอาก้อนน้ำตาลมาให้อ่ะ เพื่อใส่ในแก้วเครื่องดื่ม แก้วกาแฟ แก้วชาอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็เจ้าแมวน้ำตัวนี้ก็รับ <laughs> เนาะ เป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยมนะคะ จงเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม ใช่พลังงานของไพ่ถ้วยเนี่ย เป็นไพ่ของการที่แบบ มันเกี่ยวเนื่องกับการเป็นเกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยตรง ดังนั้นการที่เราจะได้ลาภลอย มันก็ต้องรู้จักที่จะเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยมด้วยเช่นเดียวกัน